ได้เป็นความจริงแท้เลยจ้า ที่เกิดมาจากไหนไม่สำคัญให้มาเร็วพลันและบวชทันใด แต่ไม่จะแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเกิด มาในตระกูลไหนก็ตาม เป็นกุลบุตรตระกูลไหนก็ตาม ถึงตอนสุดท้ายเมื่อบุญส่งผล ก็ออกบวชนี่นะจ๊ะ เพราะนั้นเพศชีวิตของ นักบวชจึงเป็นเพศสูงส่ง เป็นชีวิตสุดท้ายในสังสารวัฏทีเดียวเมื่อบารมีเต็มเปี่ยม ไม่ว่าใครก็ตาม ตั้งอยู่ในเพศของนักบวชทั้งสิ้น จะหญิงหรือชายก็ตาม เมื่อบารมีเต็มเปี่ยม ตอนบารมียังอ่อนๆอยู่ก็อยู่ในเพศของคฤหัสถ์ พอบารมีแก่ๆก็อยู่ในเพศของบรรพชิต ค่อยๆสั่งสมเนกขัมมบารมีมาทีละเล็กทีละน้อย พอบารมีเต็มเปี่ยมแล้วก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานนะจ๊ะ สั่งสมเนกขัมมบารมีคือค่อยๆออกบวช สั่งสมบุญบวชช่วงสั้นบ้างช่วงยาวบ้างตลอดชีวิตบ้าง มาเข้ามาเข้าอย่างนี้แหละ